สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโบจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับ Price Action นะคะ ที่โบใช้บ่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมาะมากสำหรับใครที่เป็นสายเทรดทองคำนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าแค่เจอรูปแบบแท่งนี้นะคะสองแท่งนี้อ่ะต้องบอกว่าสองแท่งนี้นะคะ แค่เจอรูปแบบกราฟสองแท่งนี้ก็ทำให้พี่สามารถเทรดได้แล้วค่ะวันนี้นะคะจะมาเรียนรู้กันเนาะในเรื่องของ Price Action นั่นก็คือรูปแบบของ Engulfing นั่นเองค่ะ รูปแบบ Engulfing นะคะเป็น pattern ที่ยอดนิยมเลยนะคะสำหรับนักเทรดนะคะที่ชอบเทรดทองคำกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเจอ Engulfing แล้วนะคะ อนาคตเนี่ยทำให้พี่ดูในเรื่องของ Demand Supply แบบโคตรง่ายเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ Engulfing นะคะก็จะมี สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ ซึ่ง Engulfing เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เป็นแนวโน้มตลาดที่เราค่อนข้างที่จะให้ความมั่นใจมากเลยนะ เพราะว่าเราจะเห็นถึงนะคะในส่วนของแรงซื้อแรงขายนั่นเองนะคะ ซึ่งแค่กราฟเปล่าอย่างเดียวค่ะ พี่ก็สามารถเทรดได้แล้วนะคะ วันนี้โบแทบไม่ต้องพึ่ง indicator ตัวใดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แมค ดี นะคะ หรือพวก อี เอ็ม เอ เนาะ อันนี้นะคะโบก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ มือใหม่เนาะไม่ว่าจะเป็นสายเทรดกราฟเปล่าสาย indicator นะคะ วันนี้ก็ลองนำเทคนิคนี้นะคะ สามารถไปปรับใช้กับเทคนิคของตัวเองได้นะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าโอเค ฉันยังไม่มี pattern กราฟในการเทรดเลย ฉันยังไม่มีระบบเทรดเลยนะคะ ก็อยากให้เทคนิคนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เอาไปผสมนะคะ เป็นระบบเทรดของตัวเองนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนของระบบเทรดเนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของ pattern กราฟ engulfing ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของแผนการเทรดที่โบใช้เป็นประจำด้วยกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดทองชนข่าวนะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ แค่ดู engulfing มาเทรดได้แล้วนะคะ ใครที่กลัวข่าวเนาะโหแรงมันเยอะนะคะ มีแต่คนบอกว่าโหเทรดข่าวนี้มันแรงนะคะ มันอันตรายนะคะ แต่ถ้าวันนี้เรียนรู้ที่จะเทรดให้ได้และเรียนรู้วิธีการเทรดนะคะ บอกเลยว่าไม่มีอะไรที่อันตรายค่ะ ถ้าวันนี้เรามีความรู้เนาะ วันนี้ค่ะ ก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองกันไปดูที่หน้ากราฟเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่หน้ากราฟของ ไอ คิว Option แล้วเนาะ วันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาเทรดทองคำกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ดูในเรื่องของการ backtest ก่อนเนาะ ซึ่งการ backtest ค่ะจะทำให้พี่ๆเนี่ยเก่งมากขึ้น มันจะเก่งขึ้นได้ยังไงจากการที่เรา backtest นะคะ คือการที่พี่มั่นใจ หลังจากที่พี่เจอกราฟแบบนี้รูปแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะเกิดความมั่นใจในสมองของพี่เองค่ะ และมันจะทำให้เกิดความมั่นใจในการเทรดนั่นเอง เพราะว่าเราเจอบ่อย เราเห็นบ่อย เราคุ้นชินกับมันค่ะ วันนี้เนี่ยโบนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะ backtest มาเยอะพอสมควรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโบ forward test นะคะ หรือเทรดตามกราฟหน้างานเลยนะคะ เราจะคอยสังเกตกราฟเนาะ เพราะว่าโบไม่ได้ทำงานอื่นเลยค่ะ นอกจากเป็นเทรดเดอร์นะคะ ก็คือเทรด full time เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาที่จะมานั่งดูกราฟอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกฝนไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับรูปแบบของ engulfing นะคะ จะมีทั้งหมด สอง หน้าด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของหน้า buy และหน้า sell นั่นเองนะคะ และลักษณะของหน้า buy นะคะ engulfing หรือ bullish engulfing คือเป็นกระทิงนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดกระทิงเนี่ยเราก็จะเคยเห็นในเวลาที่เราไปอ่านข่าวเนาะ ตลาดกระทิง ตลาดหมีนะคะ ตลาดกระทิงเนี่ยคือตลาดขาขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นในส่วนของ bullish engulfing นะคะ หรือแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นตรงนี้ค่ะ จะมีลักษณะเป็นแท่งเขียวกลืนกินแดงที่แนวรับค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ แท่งเขียวกลืนกินแดงที่แนวรับไปดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเป็นแท่งเขียวกลืนกินแดงที่แนวรับนะคะอ่ะอันนี้นะคะคือรูปแบบของสองแท่งเทียนนั่นเองนะคะ ที่เราเรียกกันว่า bullish engulfing หรือแท่งเทียนขาขึ้นค่ะ และต่อมาค่ะในส่วนของฝั่ง sell เนาะฝั่ง sell นะคะจะเป็นแท่งแดงกลืนกินเขียวที่แนวต้านค่ะ แท่งแดงกลืนกินเขียวที่แนวต้านค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า bearish engulfing นะคะ หรือแท่งเทียนของหมีนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นสองแบบด้วยกันนะคะหนึ่งเลยคือ bullish engulfing นะคะ คือแท่งเขียวกลืนกินแดงที่แนวรับค่ะ และสองค่ะคือ bearish engulfing ค่ะ หรือแท่งหมีนั่นเองนะคะ แท่งหมีเนี่ยจะเป็นในส่วนของแท่งแดงกลืนกินเขียวนะคะ ที่แนวต้านนะคะ การเทรดแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราเทรดต้นทางค่ะทุกคน การเทรดต้นทางเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรเยอะนะคะ และขาดทุนน้อยมาก วันนี้เนี่ยพี่เทรดทองคำเนาะ โบแนะนำว่าลองไปใช้ใน time frame ตั้งแต่ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ time frame ห้า นาที time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยเล็กไปค่ะพี่การผันผวนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเป็น time frame ใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งแข็งแรงค่ะ และอัตราการวิ่งเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ ถ้าแนะนำเลยเนี่ยให้ไปใช้ที่ เอช วัน นะคะ เอช วัน เนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่ามันไปจริงค่ะทุกคน และมันไปไกลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เก็บแค่ ร้อยจุด สองร้อยจุด สามร้อยจุดนะคะ มีโอกาสเก็บได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เราวันนี้นะคะก็ มีเพียงเท่านี้เนาะใครที่อยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ มีการตั้งคำถามเนาะหรือต้องการที่จะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยด้านล่างได้เลยนะคะ โบก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย